บันทึก
Number one งั้นใส่มงกุฎไปเล่าติ่งนะเถอะ
อยากให้ปรับเรื่องเรื่องไอ้นี่มากเลยอะไอ้ perk อะไรนะ perk ย่อ ย่อแล้วมันจะครบเร็วอะอยากให้มันเป็นยืน
ไม่ต้อง
ยืน
ไม่ต้องเลย เอาสเตอร์เอา stamina ออกไปเลย
จริง
เอา stamina ออกผีมันไล่ไม่ได้นะ
อย่า อย่ามาใครบอกว่าผีไล่ไม่ได้บัตรลัด ผีขึ้นไวจะตาย
โอ้ย
เออว่ะ
ล่าสุด เบลเบลมันวิ่งเร็วกว่านิพาย
เออ ลงล่างลงล่างกันทุกคน
ก็จริง พูด
มาตรงนี้มาตรงนี้
โอเค ที่ประตูนี้เออ
ความ
เบล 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 เปิดประตูตรงนั้นสิ
ไป
ไล่แกแล้วบดมา มา อ้อมมาพี่รอน
ยังเลยพรุ่งนี้ยังไม่ได้ฟังกลุ่ม
เทาเทา หน้าเทา มีกล้องไหม มีกล้องไหม โอ้ยโดนตีแล้วด้วย
โอ้ยคุณมาตรงไหนวะ
บน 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 บนมา พี่บอกอ๋อโอ้ย อีดอก stamina
โอ้
เออเออ
ตาย ตาย
ลงไป ลงไปทีเนี้ย ลงไป หนูลงไป หนูลง
เอามาที่กูละ
เอานิพาก็โดนตีอีก
อะไรที่กูเนี่ย
พอหากล่องทองเลยค่ะเพื่อน
ทำทำเครื่องหมายไงยาอยู่ตรงนี้
เออ กดสเปค ชี้ ชี้ เออ ชี้ เออ ชี้ไปให้ตรงยา แล้วกดสเปค เปิดกล่อง ฉันเอา stamina วางไว้ให้น้องๆก่อน ป่าช้าน่ะสำคัญมากเลยนะทุกคน อุ๊ย
ไวไฟปิง Wi-Fi ปิงแล้วก็มาตอนที่ Wi-Fi ปิงได้ไหมกลางเออโดนหนึ่งแมทโดนจริงเปล่า
อืม
ไม่เอาอะไรวิ่งโคตรมานะ
ปอเปิดเจออะไรอะเพื่อน
ทูบ
โอเค ปักเลย ปักตรงนั้นเลย เอ้ย ไม่มีเหรอ ไม่มีพิธีตรงนั้นเหรอ
มีแต่ว่าเขาปักไปแล้ว
พี่อยู่กับใครวะเนี่ย
อุ้ย
ลากมาแล้วแหละ
ไม่เป็นไร มียันอยู่ อุ้ยลงไปแล้ว พี่ลงไป
โอ้โห
นิพา โชว์ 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 พี่ว่าโชว์มาฟาร์มของข้างบนดีกว่านะ ข้างล่างมันเล่นยากว่ะ
ไปเจอละ
ใช่สะพานของข้างบนเลย
ไม่มาเลยอ่ะ Wi-Fi ปิงโอ้ยมันเก่งไงท่านเบลนั่นที่แห่เออ
อืม
กูว่าแล้วเฝ้าจริงด้วย
เฝ้าไหม
อมเลย
เฝ้าเหยียบ
เหมือนที่พี่กี้เจอตาที่แล้วเลยตัวเดียวกันปะเนี่ย
เออ เหยียบวิญญาณเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> เหยียบไปเลย
ว่าทำรักใครอยู่ไหม
ไม่น่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอของนิดนึงเราเราเข้าพร้อมกัน
เราต้องสวดเลยอะ
ปอปอสวด
เพราะว่า ใช่พี่ฟอง
ให้ให้ให้ปอสวดเพราะว่าปอมี perk สวด
ไป ปักธูปก่อน
เพราะเขาจะเฝ้าอย่างเดียว เหมือนเหมือนคลิปตอนนั้นนะ
อืม
คลิปเดียวกันปะวะเนี่ย เจอผีตัวเดิม
เดี๋ยวพี่จะหยิบ stamina
แล้วก็ไปตีมันแล้วก็มันจะหนีใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะหยิบตรงหยิบพาวิ่งเอง สามสอง วิ่งละพี่ขึ้นบนละ
ตรงกลางเลยที่ตรงกลาง
โอเคโอเค โอเค
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ดูไว้
ใครหยิบวิญญาณไป
หยิบไปหยิบไป ให้มันหลง
ตาบอดตาบอดตาบอด โอ๊ย ไม่บอดทำไมมันไม่หายบอด
ภูมิหลุดหรือเปล่า
อยู่กับฉัน
ต้องได้มียาบ้างอ่ะ
อยู่กับฉัน ยาอยู่ตรงไอ้นี่ตรงศาลาเล็กศาลาเล็ก
อ่ะลองเปิดเลยลองเปิดเลยเผื่อเจอ เปิดเลย อ่ะไม่เปิดเปิดแล้วกัน
เป็นห้องน้ำห้องน้ำแล้ว ใช้ตาทิพย์เอาอะไร
หายไปแล้วนะ บอกว่าศาลาเล็กตรงนั้นศาลา
เอาคนเดิมแน่
อ๋อมาเอาโล่กำลังแต่ว่า
เล็กตรงนั้น ภูมิวิ่งลงมาเดี๋ยวพี่ทิ้ง stamina ให้ ไม่ต้องไปอย่าเพิ่งไปเอ็นฉีด ภูมิหายแล้วเนี่ยฉันว่าขีดว่ะ
ๆฉีดเลย
ไม่ผีไล่นางไง
เอาเอาเอาภูมิปิง ภูมิปิง วาย
เก้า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 
โอเคเลิศ
โอ้ย
เอ่อในโบสถ์ต่อปอปอในโบสถ์ต่อพิธีเหลือง
อย่ามาเอากู
ในบทในบทในบทเก้าเก้าแล้ว
ข้างบน อ้าวเหรอ
มันเอามันเอาพี่แล้วมันเอาพี่แล้ว
ใช่ อันนี้ข้างล่าง
ลง ลงล่างกันปอหยิบ stamina ติดตัวไว้ด้วยนะ
เอ้า มันรู้เอ้า
เดี๋ยว
ภูมิไปตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันลงไปช่วยน้องก่อน
ไม่เห็นเลย
มาล่างไปข้างล่างมาข้างล่าง
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว F F
เฮ้ย
เอ้ยผีไล่แกอยู่เหรอโอเคโอเค
กดถูกแล้วทำไมผิด
ไหนวะ อุ้ย มันหายไปอ่ะมันเอาอีภูมิตายแน่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยแล้ว
อ้าวตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เออจะไป
ก็ครบ stamina ไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้ย ได้พี่ได้
ผีไล่แก
ใช่ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออโชว์โชว์โชว์รีบสวดเร็ว
ได้หนูสวดให้
หนูสวดอยู่ปะ
กำลังสวดเดี๋ยวจะไปสวด
โอเคพี่
พี่เบล
อืมผมแน่ๆมันเฝ้าได้อยู่แล้วล่ะตัวเนี้ย
พอเกิดเองได้ไง
ที่ ปอใช่
โชว์จุดเลยนะอันเนี้ย จุดเลย
รอพี่ปอเกิดก่อนป่ะ
ไม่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 อันนี้จุดไปก่อนจุดปีหนึ่งพิธีก่อน
ค่อยจุด โอเค
เพราะว่าตรงนี้มันแคบเข้ามาสวดมีโอกาสโดนตี
นี่ที่ฉันสวดเมื่อกี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โซแล้วมาตรงนี้ต่อที่ ไอ้ปอในโบสถ์อะเก้าเก้าแล้วเหลือพิธีนี้ โซมา นำสวดนำสวด โอเค
อืมเฝ้าเขาไปเถอะ
อืม
ไม่สนแล้วนะ มา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เห็น เกิดตอนหนึ่งวิพอดีนะอ๋อ
โอเค
มาแล้ว
มันเฟดมันเฟดมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตรงไหนมีประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราวิ่งเข้าประตูนั้นกัน
เดินมัน มันหายไปแล้ว
พี่จะได้ถ่ายรูปมา
ไปไปไปสวดต่อ
อ๋อออกไปก่อน
เอาซิเอาซิ
เอาเอาสิ
พี่อย่ากลัวอย่ากลัวสวดเลย
เกิดเลยนะ
เออเออเกิดเลยเกิดเลยเกิดได้ยัง
ยังยังยัง คือเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปพิธีก่อนเดี๋ยวค่อยกดเกิดแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค
สิบห้าแป๊บนึงเดี๋ยวนะ ปอกดเกิดปอกดเกิดปอกดปอกดเออ
โอเค
โอเค
เฮ้ยฉันเจ็บ
หายเจ็บ
หายแล้วหายแล้ว
โอเค
ตายแล้ว
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ไม่ได้ไม่โดนวิ่งเร็วไป
ไม่เห็นน่ะพี่ไม่เห็นน่ะ
โอ้ยโดนน้ำมนต์เป็นหนึ่งที
ปอปอหนีเข้าไป ปิดประตูปิดประตู เอ้ยปอปอมา
ปิดปิดกระตุก ง่ายง่าย
ประตูเก้าเก้าไอปอมาประตูนี้
อยู่ไหน
นี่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 ที่ฉันติ๊กอยู่
โอเคโอเค
วิ่งมา
มีเขียนยาอยู่ตรงนี้นะ
พิกกี้ฟาร์มของได้ปะ เออเก็บ
เดี๋ยวนะ
เรื่อย
เดี๋ยวพี่เปิดให้
ผีมาไล่ฉัน
ๆฟาร์มของไปด้วยนะ ฆ่าผีไปด้วยไม่ต้องของ เก้าคิวก็พอ
ไม่ใส่ที
นิพาระวัง ไม่เอายันไปด้วยล่ะเออวิ่งแปะ
แพ้เออ ผมฆ่าผี number one
อุ้ยอุ้ยหนีหนี
ปอออกประตูเลย
ประตูประตู
ออกออกเพื่อนออกออกเออ โชว์มีประตูไหนอีกไหมโชว์
ฆ่าเราฆ่าไม่ได้กูยุ่งเยอะ ฟาร์มของไปเรื่อยเพิ่มของฟาร์มไปเลย ฟาร์มของ เดี๋ยวก็เตรียมไว้ให้ประตูแต่
โชว์พี่ไม่ไหวแล้ว
ประตูนี้ประตูนี้
ผีมันไม่ลงไปข้างล่าง
ทันไหมวะ
จะตามเลยฮะ
โอเคโชว์ประตูไหนวะ
อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ
พี่หลุดนะพี่หลุดนะ โอ้
หน้าโอ้ย หน้าสะบัดไปเลย เอานี่ไปกินซะ
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ล่างอยู่นี่
อยู่ข้างบน
เว้ย
โชว์โชว์ไหวไหมโชว์พี่อยู่ล่างนะ
ไม่ไหว อยู่ไหวอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาวิญญาณออก มาเอายา
อยู่นี่อยู่นี่
ลงล่างได้ไหมหนู ลงล่างลงล่างลูก ไหนวะเนี่ย
อยู่บนบท
ไหนอะ
อุ้ยตายตายยังไงวะ โอ้ย
ยืนเหยียบเลย
อืม ประตูอยู่ข้างล่าง ก็ก้าวไปแล้ว อมเลยมึงเนี่ยขี้อมเจอ
โอ้ยพี่จะตุยนะเนี่ย อืม เฮ้ย
ตอนนี้ผีเฝ้า
อืม
อม อมยันแบบว่าเห็นกระโปรงเลย
ต้องแบบเดี๋ยวต้องกลับไปดูคลิปนั้น
เห็นกางเกงใน <laughs> คนเดียวกันว่าวะเนี่ย
เออ
โปรจีดเฝ้าเก่งมาก
อืม